สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้าสำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็มีบรรยากาศของการแวะซื้อของไปเฮ็ดโรงทานมาฝากพี่ฝากน้อง
มีเกตผักกาด
ไหน
คั้นส้ม
จ้ะอันคั้นส้มก็ก็มีคั้นแล้ว
ถุงละเท่าไหร่นะพี่
ถุงละอันไหนคะ
อันอันข้างบนน่ะ
ทำแหละ
อันยังไม่คั้นบอก
อันนี้
ใช่ใช่อันสด
อันสดอันนี้อันคั้นส้มอันสดถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบเองไป
สามถุงห้าสิบ
ไปพี่ก็ไปเล่าให้บอจ่าชม
อืม พี่ก็เวลาละเลยเลย
อุ้ยผัก
สำหรับของที่เฮาสิแวะซื้อในมื้อนี้นั้นก็คือเฮาสิพากันมาซื้อบักแตงโมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับโรงทานบักแตงโมนี่เจ้าภาพนั้นก็คือป้าบุตรของเฮานั่นเองเนาะค่ะพี่น้องป้าบุตรนั้น Facebook ของเราก็คือ ดอกหญ้าในป่าพูนเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เองแม่อันดาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำป้าหลายๆด้วยจ้าสำหรับงบประมาณในการซื้อบัก